ถาบูชาบ่วงนาคบาศ ตำราโบราณครูบาอาจารย์กล่าวว่า สามารถชนะทุกอย่าง พูดง่ายก็คือชนะหมด หรือจะนำมาใช้ทำน้ำมนต์เสริม ป้องกันภูตผีคุณไสยต่างๆ รอบทิศรอบด้านได้ดีนักแล ถือได้ว่าเป็นเมตตามหานิยม ใครจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายดีรุ่งเรือง มีกินมีใช้ ไม่มีวันอด แถมยังพ่วงท้ายมาด้วยข้อเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอีกต่างหากดีนักแล ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า โอม เอหิ พญานาคา สุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อุมะอะ โชคลาภจงบังเกิด เอหิ พญานาคา สุปันนานัง พุทโธ ภควา พุทธัง สิทธิชนาจิตตัง ธัมมัง สิทธิชนาจิตตัง สังฆัง สิทธิชนาจิตตัง อิติปิโส ภควา พุทธมัดใจ โมเรียกมา บ่วงทัพพนาคา เยติ โอม ประสิทธิเม เอหิ พญานาคา สุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อิติปิโส ภควา พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด มะอุอะ